เสียงรถราวิ่งผ่านไปมาส่งเสียงก้องสะท้อนในตรอกแคบ ลมเย็นพัดเอาฝุ่นและกลิ่นควันรถเข้ามาปะทะใบหน้าของหญิงสาว เธอยืนอยู่ริมถนนใต้แสงไฟถนนสีเหลืองนวลที่กระพริบเป็นจังหวะ กระจกหน้าต่างรถเบนซ์สีดำสะท้อนเงาของเธอ เธอเอียงคอมองตรวจเช็คเสื้อผ้าของตัวเองผ่านภาพสะท้อน เสื้อตัวเก่าของเธอหลวมไปนิดสายเสื้อในจึงเลื่อนหลุดจากไหล่ เธอขยับเข้าใกล้กระจกปรับสายเสื้อในให้เข้าที่ แสงไฟจากหน้ารถสาดกระทบผิวของเธอเน้นให้เห็นเส้นผมยุ่งเหยิง และเหงื่อที่เกาะตามลำคอ เธอไม่รู้เลยว่ามีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมาจากในรถ ชายหนุ่มนั่งอยู่หลังพวงมาลัยมือจับพวงมาลัยแน่น เขาไม่ใช่แค่เห็นแต่เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ ริมฝีปากของเธอเม้มแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความตั้งใจขณะที่เธอปรับสายเสื้อใน ทุกการเคลื่อนไหวของเธอเต็มไปด้วยความไร้เดียงสา แต่สำหรับเขามันเหมือนต้องมน เขาเป็นมหาเศรษฐีที่คุ้นเคยกับผู้หญิงสวยหรู แต่ไม่มีใครเหมือนเธอ ความเรียบง่ายความจริงแท้ และความไม่รู้ตัวของเธอทำให้เขารู้สึกแปลก หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เธอเงยหน้าขึ้นเห็นภาพสะท้อนของเขาผ่านกระจก ดวงตาทั้งคู่สบกันผ่านเงาสะท้อน มือของเธอหยุดชะงักหัวใจเธอกระตุกวูบ ใบหน้าของชายหนุ่มในกระจกไม่ใช่แค่คนแปลกหน้า มันคือใบหน้าที่เธอเคยเห็นมาก่อน เธอกระพริบตาถี่ๆราวกับไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นเป็นเรื่องจริง ภาพสะท้อนของชายหนุ่มยังคงอยู่ดวงตาคมเข้มของเขาจับจ้องมาที่เธอ เธอหายใจติดขัดความรู้สึกเย็นวาบแล่นผ่านแผ่นหลัง เธอเคยเห็นเขา แต่ที่ไหน เมื่อไหร่ สมองของเธอพยายามประมวลผลขณะที่ร่างกายแข็งทื่อ ชายหนุ่มในรถไม่ได้ขยับเขาเพียงมองเธอราวกับกำลังรอให้เธอจำได้ เสียงเครื่องยนต์เบาๆดังคลออยู่ในอากาศแต่อย่างอื่นเงียบสนิท เธอยกมือขึ้นช้าๆแตะที่กระจกราวกับต้องการพิสูจน์ว่าเขามีตัวตนจริง ปลายนิ้วของเธอเกือบจะแตะกระจกแต่ก่อนที่เธอจะได้สัมผัส รถเบนซ์สีดำเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า เธอก้าวถอยหลังโดยอัตโนมัติดวงตายังจับจ้องภาพเงาในกระจก ริมฝีปากของชายหนุ่มขยับเขาพูดบางอย่างแต่เธอไม่ได้ยิน เสียงรถคันอื่นวิ่งผ่านกลบถ้อยคำของเขาไปจนหมด เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นรัว เธอควรวิ่งตามไปไหม ควรทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่ขาของเธอกลับไม่ขยับเธอได้แต่ยืนมองรถเคลื่อนห่างออกไป ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่มีคำถามหนึ่งที่ชัดเจนที่สุด เขาคือใคร เธอยืนมองไฟท้ายของรถเบนซ์สีดำค่อยๆลับไปกับความมืด ในอกของเธอเหมือนมีบางอย่างตีตื้นขึ้นมารู้สึกอึดอัดแต่ไม่เข้าใจว่าทำไม เธอเม้มริมฝีปากแน่นพยายามไล่ความรู้สึกแปลกประหลาดออกไป แต่ภาพดวงตาของเขายังติดตรึงอยู่ในความคิดราวกับเธอเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อน เธอส่ายหน้าพยายามดึงตัวเองกลับสู่ความเป็นจริง เธอเป็นแค่เด็กสาวธรรมดาส่วนเขาดูเป็นคนที่มาจากโลกที่ต่างออกไป เธอหัวเราะเบาๆให้กับตัวเองอย่างกับเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้ และเสียงเครื่องยนต์คุ้นหูก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอสะดุ้งหันขวับไปมอง รถเบนซ์คันเดิมจอดนิ่งอยู่ตรงหัวมุมถนน หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นมือเย็นเฉียบ ชายหนุ่มเปิดประตูรถก้าวออกมาช้า ฮ่าฮ่าไฟถนนส่องให้เห็นใบหน้าของเขาชัดเจน เขาสูงกว่าที่เธอคิดท่าทางสุขุม แต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยบางอย่างที่อ่านไม่ออก เขายืนอยู่ตรงนั้นจ้องมาที่เธอโดยไม่พูดอะไร เธออยากจะถอยหลังแต่ขากลับไม่ขยับ เพียงเสี้ยววินาทีเธอเห็นรอยยิ้มบางๆที่มุมปากของเขา เสียงหัวใจของเธอเต้นดังจนแทบจะกลบทุกเสียงรอบข้าง และแล้วเขาก็เอ่ยขึ้น คำพูดของเขาทำให้เธอต้องเบิกตากว้าง ในที่สุดก็เจอเธอจนได้ เสียงของเขาไม่ดังนักแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอขมวดคิ้ว สับสน คุณพูดอะไร ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นทีละก้าวดวงตาของเขาจับจ้องเธอแน่วแน่ เธอไม่จำฉันได้จริงๆหรือ เธอกลืนน้ำลายพยายามคิด ทบทวน ทำไมเขาถึงพูดเหมือนรู้จักเธอ เขาเป็นใครกันแน่ ลมยามค่ำคืนพัดเอาความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างของเธอ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวหัวใจเต้นแรง ฉัน ฉันควรจะจำคุณได้เหรอ ชายหนุ่มหยุดเดินหัวเราะเบา ฮ่าฮ่ารอยยิ้มของเขาแฝงไปด้วยอะไรบางอย่างที่เธออธิบายไม่ถูก แน่นอนเขาตอบเสียงนุ่ม เธอสั่นศีรษะความรู้สึกประหลาดเริ่มก่อตัวขึ้นในอก ทำไมเธอถึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าเขาไม่ได้แค่เจอเธอโดยบังเอิญ แต่เขากำลังตามหาเธอ เธอขยับริมฝีปากเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาที่อ่านไม่ออกราวกับกำลังประเมินบางสิ่ง ฉันตามหาเธอมานานแล้ว เขาพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ทำไม เธอถามเสียงแผ่วรู้สึกถึงความเย็นวาบไล่ขึ้นมาจากปลายเท้า ชายหนุ่มยิ้มบางๆก่อนจะล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อสูท เธอกลืนน้ำลายสายตาจับจ้องการกระทำของเขาอย่างระแวดระวัง มือของเขาหยิบบางสิ่งออกมา แสงไฟถนนสะท้อนกับวัตถุชิ้นนั้นมันเป็นกระดาษเก่าขนาดเท่าฝ่ามือ เขาคลี่มันออกช้าๆแล้วยื่นมันให้เธอ เธอลังเลแต่สุดท้ายก็ค่อยๆยื่นมือไปรับ ทันทีที่เห็นภาพบนกระดาษดวงตาของเธอเบิกกว้าง มันเป็นรูปถ่ายเก่า รูปถ่ายของเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังยิ้มอย่างไร้เดียงสา เด็กหญิงในรูป คือเธอเอง เธอเงยหน้ามองชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ ริมฝีปากของเธอสั่นระริกนี่มัน ชายหนุ่มเอียงคอเล็กน้อยสายตาของเขาทอดมองเธอด้วยความอ่อนโยน เธอหายตัวไปเมื่อสิบห้าปีก่อนเขากระซิบ และฉันคือคนที่ต้องพาเธอกลับบ้าน เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เสียงรถที่แล่นผ่านไปมากลายเป็นเพียงเสียงเบาๆที่ห่างไกล หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา คุณกำลังพูดเรื่องอะไร เธอพึมพำรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังชาวาบ เธอไม่เคยหายตัวไปไหนไม่เคยถูกพาไปจากที่ไหนทั้งนั้น ใช่ไหม เธอกระพริบตาถี่ๆมองรูปถ่ายในมือรู้สึกเหมือนภาพตรงหน้ากำลังบิดเบือน ความทรงจำบางอย่างไหลลวนอยู่ในหัว ภาพของมือที่เอื้อมมาหาเธอ เสียงร้องไห้สะอื้นของใครบางคน ถนนที่ทอดยาวไปสู่ที่ไหนสักแห่งที่เธอจำไม่ได้ เธอสั่นศีรษะพยายามไล่ความคิดเหล่านั้นออกไป ไม่จริง ฉันไม่เคย ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวดวงตาของเขาสงบนิ่ง แต่เต็มไปด้วยบางอย่างที่ลึกซึ้ง เธอจำไม่ได้ เพราะพวกเขาทำให้เธอลืม เธอเงยหน้ามองเขาดวงตาสั่นไหว พวกเขา เธอทวนคำราวกับไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากรู้คำตอบหรือไม่ ชายหนุ่มพยักหน้าดวงตาของเขาไม่ลับไปจากเธอ คนที่เลี้ยงเธอคนที่ทำให้เธอคิดว่าชีวิตของเธอเป็นแบบนี้มาตลอด แต่ความจริงแล้ว เธอเป็นทายาทของตระกูลมหาเศรษฐี ที่ทรงอิทธิพลที่สุดตระกูลหนึ่ง และฉันถูกส่งมาเพื่อนำเธอกลับไป เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวขาดหายไป ทุกอย่างที่เธอเคยเชื่อทุกอย่างที่เธอเคยเป็น มันอาจจะเป็นเพียงเรื่องโกหกมาตลอดชีวิตของเธอเอง เธอส่ายหน้าช้าๆรู้สึกเหมือนร่างกายจะทรุดลงไปกับพื้น ไม่ ไม่จริง เสียงของเธอแผ่วเบาราวกับลมที่กำลังสั่นไหว ชายหนุ่มมองเธออย่างสงบไม่ได้เร่งเร้าไม่ได้บังคับ แต่สายตาของเขาแน่วแน่ราวกับต้องการให้เธอ เชื่อ ฉันรู้ว่ามันยากที่จะยอมรับเขาพูดเสียงนุ่ม แต่เธอรู้สึกใช่ไหม เธอกลืนน้ำลายภาพความทรงจำเลือนรางยังคงไหลเวียนอยู่ในหัว เธอรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างถูกล็อกไว้ในจิตใจของเธอมาตลอด และตอนนี้มันกำลังพยายามจะตื่นขึ้น ฉัน ฉันต้องเชื่อคุณเหรอ เธอถามเสียงสั่น ชายหนุ่มยกยิ้มบางๆก่อนจะหยิบอะไรบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อสูทอีกครั้ง มันเป็นสร้อยเส้นหนึ่ง จี้ของมันเป็นรูปปีกนกขนาดเล็กส่องประกายอยู่ใต้แสงไฟถนน ทันทีที่เธอเห็นมันหัวใจของเธอกระตุกวูบ เธอยกมือขึ้นแตะที่หน้าอกของตัวเอง ความรู้สึกบางอย่างพลุ่งพล่านขึ้นมาอย่างรุนแรง นี่เป็นของของเธอ เขากล่าวพลางยื่นสร้อยให้เธอ มันถูกพบอยู่กับเธอในวันที่เธอหายตัวไป มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อรับสร้อยมาไว้ในมือ ปลายนิ้วสัมผัสกับจี้รูปปีกนกความเย็นของโลหะทำให้เธอสถาน และในเสี้ยววินาทีนั้น ภาพบางอย่างพุ่งเข้ามาในหัวของเธอราวกับฟ้าผ่า เด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังร้องไห้ในความมืด เสียงฝีเท้าหนักๆไล่ตามมา มือที่แข็งแกร่งกระชากเธอไปจากอ้อมแขนของใครบางคน เสียงกรีดร้อง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป เธอสะดุ้งสุดตัวร่างกายสั่นสะท้านขณะที่สติกลับมาอีกครั้ง เธอเงยหน้ามองชายหนุ่มดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่เข้าใจ ฉัน ฉันจำได้แล้ว เสียงของเธอแทบจะขาดห้วง ชายหนุ่มพยักหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า เธอพร้อมจะกลับบ้านหรือยัง เธอไม่รู้ว่าต้องตอบว่าอะไร เพราะตอนนี้บ้านที่เธอรู้จัก อาจไม่มีอยู่จริงอีกต่อไปแล้ว เธอกำสร้อยในมือแน่นรู้สึกถึงความเย็นของโลหะที่แผ่ซ่านไปทั่วปลายนิ้ว หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงภาพความทรงจำที่เพิ่งผุดขึ้นมาทำให้เธอหายใจติดขัด เธอเงยหน้ามองชายหนุ่มราวกับกำลังมองหาคำตอบจากดวงตาของเขา แล้ว ถ้าฉันไม่กลับล่ะ เธอถามเสียงเบาแต่แฝงไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่แม้แต่เธอเองก็รู้สึกได้ ชายหนุ่มมองเธอครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า เธอคิดว่าพวกเขาจะปล่อยเธอไปง่ายๆงั้นเหรอ เธอขมวดคิ้วสับสนพวกเขา ชายหนุ่มขยับเข้าใกล้อีกก้าวลดเสียงลงราวกับกลัวว่ามีใครแอบฟัง คนที่ขโมยเธอไปจากครอบครัวเธอ คนที่โกหกเธอมาตลอดชีวิต พวกเขารู้แล้วว่าเธอจำได้ เธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นเฉียบลงอย่างฉับพลัน เธอหันไปมองรอบตัวรู้สึกเหมือนมีสายตานับไม่ถ้วนกำลังมองมาที่เธอจากความมืด ลมหายใจของเธอเริ่มติดขัดร่างกายแข็งทื่อ หมายความว่า ชายหนุ่มพยักหน้าดวงตาเคร่งขรึม ถ้าเธอไม่ไปกับฉันตอนนี้ เธออาจจะไม่มีโอกาสได้เลือกอีกเลย ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากตรอกมืดด้านหลังเธอ เธอหันขวับไปมองทันทีหัวใจหล่นวูบลงไปถึงตาตุ่ม เงาของใครบางคนกำลังก้าวออกมาจากความมืดช้า ฮ่าฮ่า เธอไม่เห็นใบหน้าแต่เธอรู้ว่าพวกมันมาแล้ว เธอหายใจติดขัดความหนาวเย็นแล่นไปทั่วร่าง เงานั้นค่อยๆก้าวออกมาจากความมืด ร่างสูงใหญ่ของชายสองคนปรากฏขึ้นใต้แสงไฟถนนสีส้มสลัว พวกเขาแต่งตัวเรียบง่าย แต่บางอย่างในท่าทางของพวกเขาทำให้เธอรู้สึกถึงอันตราย สายตาของพวกเขาจับจ้องมาที่เธอโดยตรง เธอขยับถอยหลังโดยอัตโนมัติรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นรัวจนแทบจะกระโดดออกจากอก ชายหนุ่มข้างกายเธอขยับตัวมาขวางหน้าเธอไว้ มือของเขาแตะที่ข้อมือของเธอเบา ฮ่าฮ่า อย่าขยับเขาพูดเสียงต่ำแทบจะเป็นกระซิบ เธอแทบจะหยุดหายใจสัมผัสที่ข้อมือของเขาแน่นขึ้นเล็กน้อย ชายสองคนนั้นหยุดยืนห่างจากเธอไม่กี่ก้าว บรรยากาศรอบตัวตึงเครียดราวกับอากาศกำลังหนักขึ้น หนึ่งในนั้นก้าวมาข้างหน้าดวงตาคมกริบเหมือนเหยี่ยว คุณหนูเขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เธอสะดุ้งร่างกายแข็งทื่อ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้ว เสียงของเขาราบเรียบแต่เธอรู้ว่ามันไม่ใช่คำขอร้อง มือของเธอกำสร้อยแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอรู้สึกถึงมือของชายหนุ่มที่ข้อมือของเธอเช่นกัน มันเป็นเพียงสัมผัสเบาๆ แต่เธอรับรู้ถึงข้อความที่ซ่อนอยู่ในนั้น อย่ากลัว ฉันอยู่ตรงนี้ เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรง และชายอีกคนหนึ่งก็เลื่อนมือไปใต้เสื้อแจ็คเก็ตของเขาช้า ฮ่าฮ่า เธอเห็นแวบหนึ่ง ด้ามปืนสีดำสนิทที่โผล่พ้นออกมาเล็กน้อย เธอเบิกตากว้างรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาเอาจริง และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการพากลับบ้านอีกต่อไป เธอกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบ ชายหนุ่มข้างกายเธอขยับตัวเล็กน้อย แต่เธอสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดในท่าทางของเขา มือของเขาคลายจากข้อมือของเธอช้าๆก่อนจะกำแน่นอีกครั้ง เขาเองก็รู้ว่าสถานการณ์นี้กำลังจะเปลี่ยนไป พวกคุณเป็นใคร เธอถามเสียงสั่นแม้จะรู้ว่าอาจไม่ได้คำตอบที่ต้องการ ชายที่อยู่ด้านหน้าแสยะยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ไม่สำคัญหรอกคุณหนู สิ่งที่สำคัญคือคุณควรไปกับเราตอนนี้โดยดี เสียงของเขาเย็นเยียบจนเธอขนลุก เธอสบตากับชายหนุ่มข้างกายราวกับกำลังถามว่าเราจะทำยังไง เขาไม่พูดอะไร แต่สายตาของเขานิ่งลึกราวกับกำลังคำนวณทุกความเป็นไปได้ เธอหันกลับไปมองชายสองคนนั้นอีกครั้ง มือของชายที่แตะปืนไว้ใต้เสื้อยังคงค้างอยู่ตรงนั้นราวกับรอเพียงสัญญาณเพื่อควักมันออกมา เธอกำสร้อยแน่นจนรู้สึกถึงขอบโลหะกดลงบนผิว ลมหายใจของเธอหนักขึ้นหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แล้วในเสี้ยววินาทีนั้น ชายหนุ่มกระซิบเสียงเบาแทบจะไม่ได้ยิน วิ่ง เธอไม่ทันคิดอะไรทั้งนั้น ขาของเธอพุ่งออกไปทันทีราวกับสัญชาตญาณสั่งให้ทำเช่นนั้น เสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านหลัง จับตัวเธอไว้ เสียงฝีเท้าวิ่งตามมาเสียงบางอย่างขยับใต้เสื้อแจ็คเก็ต เธอได้ยินเสียงชายหนุ่มเคลื่อนไหวตามหลังมาอย่างรวดเร็ว แล้วทันใดนั้น เสียงปัง ดังขึ้นกลางอากาศ เธอสะดุ้งหัวใจแทบหยุดเต้น ร่างของเธอกระตุกไปข้างหน้ารู้สึกถึงลมที่แหวกผ่านด้านข้าง เสียงกระสุนฝังเข้าไปในกำแพงข้างตัวเธอ พวกมัน ยิงจริง ฮ่าฮ่า เธอวิ่งเร็วขึ้นแต่ก่อนที่เธอจะได้ก้าวไปไกลกว่านั้น มือแข็งแรงกระชากแขนของเธออย่างแรงจากด้านหลัง เธอเซ้มร่างกายเสียสมดุล เสียงหอบหายใจดังขึ้นข้างหูกลิ่นน้ำหอมจางๆของใครบางคนลอยมากระทบจมูก เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้าง ชายหนุ่มไม่ได้อยู่ข้างเธออีกต่อไป แต่เป็นหนึ่งในพวกมันที่จับตัวเธอไว้แน่น เธอสะบัดตัวสุดแรงหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด มือหยาบกร้านของชายคนนั้นบีบรอบแขนของเธอแน่นราวกับคีมเหล็ก ปล่อยฉัน เธอกรีดร้องพยายามดิ้นสุดกำลัง แต่แรงของเธอไม่อาจสู้เขาได้ ชายอีกคนรีบวิ่งเข้ามาสมทบใบหน้าของเขาเย็นชาไร้อารมณ์ อย่าขัดขืนเลยคุณหนู มันจะทำให้เรื่องยุ่งยากขึ้นเท่านั้น น้ำเสียงของเขาราบเรียบแต่เต็มไปด้วยการข่มขู่ เธอหายใจหอบสายตากวาดมองไปรอบตัวหาทางหนีทีไล่ แล้วเธอก็เห็น ชายหนุ่มที่อยู่ข้างเธอตลอดเวลาล้มลงอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ริมฝีปากของเขามีรอยเลือดซึมออกมา เขาคงถูกเล่นงานในเสี้ยววินาทีที่เธอมัวแต่หนี เธอเบิกตากว้างใจหายวาบ ไม่นะ เธอไม่รู้ว่าพลังจากไหนที่ทำให้เธอยกขาเตะเข้าที่หน้าแข้งของคนที่จับตัวเธอไว้ เขาสบถออกมาแต่แรงจับไม่ได้คลายลงเลย ยังดื้ออีกงั้นเหรอ เขาหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เธอเห็นแวบเดียว ผ้าเช็ดหน้าสีขาวเปื้อนของเหลวบางอย่าง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ยาสลบ เธอดิ้นรนหนักขึ้นพยายามกรีดร้องแต่ชายอีกคนรีบเข้ามาปิดปากเธอไว้โลกทั้งใบของเธอเริ่มบีบแคบลงกลิ่นฉุนของสารเคมีทะลวงเข้ามาในจมูกของเธอแขนขาของเธอเริ่มอ่อนแรงเปลือกตาของเธอหนักขึ้นทุกวินาทีภาพสุดท้ายที่เธอเห็นก่อนที่สติจะดับวูบคือสายตาของชายหนุ่มที่พยายามจะลุกขึ้นมาแต่ถูกกระแทกกลับลงไปกับพื้นอีกครั้งเธออยากจะเอื้อมมือไปหาเขาแต่ทุกอย่างก็ดับวูบไปเธอรู้สึกเหมือนจมดิ่งลงไปในความมืดมิดเสียงรอบตัวค่อยๆเลือนหายร่างกายของเธอหนักอึ้งเธอพยายามฝืนลืมตาแต่เปลือกตาของเธอราวกับถูกโซ่ล่ามไว้จิตใต้สำนึกของเธอตะโกนให้เธอตื่นขึ้นสู้สิแต่ร่างกายของเธอไม่ตอบสนองแล้วทันใดนั้นเสียงดังโครมตามมาด้วยเสียงร้องของใครบางคนเธอรู้สึกได้ถึงแรงสะเทือนบางอย่างจากนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ชายหนุ่มเธอพยายามขยับตัวแต่โลกทั้งใบยังคงโคลงเคลงเสียงต่อสู้ดังระงมขึ้นรอบตัวเธอได้ยินเสียงหมัดกระทบเนื้อเสียงของบางอย่างล้มกระแทกพื้นเสียงฝีเท้าสับสนวุ่นวายแล้วจู่ๆแขนที่เคยกดร่างเธอไว้ก็คลายออกเธอล้มลงกับพื้นอย่างแรงลมหายใจติดขัดกลิ่นสารเคมียังหลงเหลืออยู่ในจมูกแต่เธอเริ่มควบคุมร่างกายตัวเองได้อีกครั้งเสียงหอบหายใจหนักๆดังอยู่ข้างเธอเธอพยายามเงยหน้าขึ้นและเห็นชายหนุ่มยืนอยู่เหนือร่างของหนึ่งในพวกมันใบหน้าเขามีรอยฟกช้ำริมฝีปากแตกเป็นทางแต่แววตาของเขามันยังคงแน่วแน่เหมือนเดิมเขาย่อตัวลงแต่ไหล่เธอเบาฮ่าฮ่าเธอโอเคไหมเธอพยักหน้าเบาๆแม้ว่าร่างกายของเธอจะยังสั่นอยู่ก็ตามเราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เขาพูดเร็วขึ้นดวงตากวาดมองรอบตัวเธอพยายามลุกขึ้นแม้จะยังรู้สึกเวียนหัวอยู่บ้างชายหนุ่มพยุงเธอไว้แขนแข็งแรงของเขาโอบรอบตัวเธอแน่นเชื่อฉันนะเขากระซิบเธอเงยหน้ามองเขาแม้ว่าโลกของเธอจะพังทลายลงต่อหน้าต่อตาแม้ว่าทุกอย่างที่เธอเคยรู้จะกลายเป็นเพียงเรื่องโกหกแต่ตอนนี้เธอรู้สึกว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่เธอมั่นใจได้เธอจับมือเขาแน่นฉันเชื่อคุณเขายิ้มบางๆก่อนจะกระชับมือของเธอแน่นขึ้นแล้วทั้งสองก็วิ่งหายไปในค่ำคืนทิ้งอดีตที่เต็มไปด้วยเงามืดไว้เบื้องหลังพร้อมกับก้าวไปสู่อนาคตที่พวกเขาต้องค้นหาด้วยตัวเองอนาคตที่เธอจะได้รู้ว่าเธอคือใครกันแน่